หมายเลขสี่ครับหัวน็อตวสินบุญมีจากยามาฮ่าหังโมดิฟายนะครับบุญส่งคอนกรีตนะฮะเสียต่อยส่งประกวดจากจังหวัดพิจิตรนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับเป็นหมายเลขเก้าสิบแปดครับสำหรับพรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติจาก ซี เอ็ม เอ็กซ์ ชัยภูมิดาบชายจัดให้ไอติมเน็ตเล่ชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ นะครับ หมายเลขเก้าสิบสามครับเตชดมมีแสงจากมีแสงคอนสตรักชั่นโมโตเล็กนครสวรรค์ครับแล้วมีผู้เป็นคะแนนนำสูงสุดด้วยณขณะนี้นะสำหรับเตชดมและหมายเลขสิบหกครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ภูเก็ตนะครับกิติพิษประวันลำคาวาอิเอสทีชัตเตอร์อีเดมิสึ นะครับและนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีหมายเลขเก้าสิบแปดพรหมณัฐกรเฉลิมมีทั้ง ธีรเมธแซ่อึ้งนะครับจากบีบอยระยองนะครับ ภัคพลบุญทาขันแก้วนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด พี เค อะไรแต่งนะครับ พี เค อะไรแต่ง บีบอย ไอ ซี ดี ดี กาญจนบุรีครับ เจ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้องบอกว่าหมายเลขเก้าสิบสามนะครับคะแนนนำสูงโด่งนะหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนนะครับโดยกันที่ณัฐพลค้ำชูนะครับมีอยู่เก้าสิบคะแนนครับรถออกสตาร์ทแล้วครับเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเสียงที่คุ้นเคยกับในอดีตนะฮะ เอาละหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ ตีวงนอกไปเสียจังหวะเลยนะฮะสำหรับ เตชะดมมีแสงครับออกมาแล้วรู้สึกจะ ยกไกลไปหน่อยนะฮะไม่สามารถยกลึกได้นะครับบานออกไป ทำให้หมายเลขนี่เลยครับหนึ่งแปดเก้าครับธีรเมธแซ่อึ้งครับ น้องวิวขวัญใจภูทรเลยครับมาเลยฮะจากตำรวจน้ำ บีบอยระยองนะฮะจันทบุรีและตามด้วยหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดภัคพลบุญดาขันแก้วรถดำนะครับจากพีเคอะไรแต่งบีบอย อาร์ ซี ดี ดี กาญจนบุรีนะครับ เอาละครับตอนนี้เกมมีเปลี่ยนนะครับหนึ่งแปดเก้าธีรเมธแซ่อึ้งเจ้าวิวนะครับมาพอขึ้นนำได้แล้วไปยาวเลยนะสามยาวๆแบบนี้ชอบเลยนะและตามด้วยหมายเลขสิบหกอีกคันหนึ่งนะครับย่องตามติดกันมาเลยนะกับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดรถดำนะครับในตำแหน่งที่สามที่สี่โอ้โหเดี๋ยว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 ผลการแข่งขันนี่จะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผ่านมาด้านหน้าของโคศกแล้วแล้วเห็นแล้วด้วยนะครับสำหรับตำแหน่งที่หนึ่งน้องวิวนะครับธีรเมธแซ่อึ้งและตามด้วยพระพลบุญดาขันแก้ว นะฮะแล้วก็ โมโตซังนะครับมาอันดับที่สาม โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะฮะผ่านหน้าโคศกตรงนี้แต่ว่าที่อื่นไม่มีฝุ่นนะครับ หนึ่งแปดเก้าครับเจ็ดเจ็ดรถดำครับตามด้วยมอเตอร์ซังนะครับ แล้วก็เตชดมมีแสงครับและยังมาด้วยน้องกันนะครับ หมายเลข ตรงนี้หมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชู โอ้โหมายาวเลยครับวิวครับ ของคุ้นเคยจริงๆนะครับกับรถสองจังหวะที่คันเร่งหนักครับ เปิดคันเร่งทีนี่รอบมาเต็มเลยสำหรับ ธีรเมธแซ่อึ้งคันนี้นะ เปิดคันเร่งทีครับดูครับลีลาการขับขี่ ว่าเป็นลีลาที่พลิ้วไหวเลยฮะ เป็นสรีระที่เหมาะสมกับรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองจังหวะ นะฮะเป็นเด็กๆสำหรับ เจ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีนะฮะกำลังพอเหมาะพอควร นะฮะพอเหมาะพอควรกันเลยนะฮะ เอาละครับเป็นเตโชดมครับ ไททันกับน้องกันครับสองคันหลังเตโชดมมีแสงกับ นี่เลยฮะปิดท้ายมานะน้องกัน หมายเลขสิบเก้านะครับณัฐพลค้ำชู ยังเป็นกลุ่มทางด้านหลังนะครับแต่ว่าที่หนึ่งนี้ค่อนข้างทิ้งห่างออกไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ เรามาดูการแข่งขันกันต่อครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับรถทำปากกระพลโดนโดนไม่โดนโอ้โหมอเตอร์ซังมอเตอร์ซังขึ้นมาแล้วครับมา เอาละครับ พลังเหมาะสมกับรูปร่างของมอเตอร์ซังครับปากกระพลบอกหนูอาจจะยาวกว่านะโอ้โหแต่ว่าคันเร่งอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยเอาละครับปากกระพลบุญทาขันแก้วรถดำบอกว่าพออีกรุ่นหนึ่งนี่ ต้องมาดีเลยทีเดียวครับกลายเป็นมอเตอร์ซังนะครับ ปิดพิษประวันรำนะครับ โอ้ขึ้นมารถดำนี่หล่นลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งกันก่อนดีกว่าครับตอนนี้ตำแหน่งมีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับหนึ่งแปดเก้าครับธีรเมธแซ่อึ้งและตามด้วยมอเตอร์ซังมาตำแหน่งที่สองพกพลบุญทาขันแก้วเจ็ดเจ็ดมาตำแหน่งที่สามนะครับเตชะดมมีแสงมาตำแหน่งที่สี่และก็น้องกัน ณัฐพลค้ำชูมาตำแหน่งที่ห้านะครับ เอาละครับตำแหน่งตำแหน่งที่สองตอนนี้กับที่สามครับความมันจะอยู่ตรงนี้แหละสอง สาม สี่ ห้า ณัฐพลค้ำชูหมายเลขสิบเก้าครับ อยู่ตำแหน่งที่ สิบห้าปิดขบวนท้ายแถวเลยนะครับ สองจังหวะนี้มันมันจริงๆนะช่วงของการใช้คันเร่งการเปิดคันเร่งครับดูฮะมาดีเลยทีครับมาดีครับตอนนี้รถดำครับพกพลบุญทาขันแก้วนักบิดจากเชียงใหม่ครับ สำหรับหมายเลขเจ็ดเจ็ดนะอ๋อนักบิดจากกาญจนบุรีนะ พี เค อะไรแต่ง บีบอย ซี ดี ดี กับรู้สึกคุณพ่อจะอยู่เชียงใหม่นะ อาจจะพูดผิดไปได้ได้นะฮะไม่เป็นไร ดูกันต่อนะครับในขณะนี้ โอ้โห ยาวมาครับยาวมาน้องวิวยังไม่ขาดครับตอนนี้เอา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 เกียร์แววครับเกียร์แววครับ อ่ามอเตอร์ซังเกียร์แวว อ่า มีแววบ้างเล็กน้อยครับทำให้หมายเลขเก้าสามครับมาแล้ว ผู้ที่มีคะแนนนำสะสมนำอยู่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยมอเตอร์ซังโดนไปแล้วมาเร็วแล้วครับเก้าสามครับเตโชดมมีแสงนะครับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สองแล้วครับคะแนนหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนจากมีแสงคอนดักชั่นมอเตอร์เร็กนะครับ ในขณะที่ณัฐพลค้ำชูหมายเลขสิบเก้ามาตำแหน่งที่สอง เก้าสิบคะแนน ผลของคะแนนสะสมนะครับของการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งหกสนามครับและก็ตอนนี้ธีรเมธแซ่อึ้งครับเหยื่อรายต่อไปแล้วครับ ต้องบอกว่าหมายเลขหนึ่งแปดเก้านะครับ ความเก๋าจะเท่าความสดของไททันหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ไททันนี่สดในรุ่นนี้จริงๆนะครับหมายเลขเก้าสิบสาม แต่ถ้าบอกว่าฝีไม้ลายมือในการล่าเงินรางวัลล่าเหยื่อนี่หมายเลขหนึ่งแปดเก้าธีรเมธแซ่อึ้งนี่ถนัดนัก แต่ถ้า พูดถึงผลงานและฝีมือนี่ต้องดูกันยาวๆนะครับธีรเมธแซ่อึ้งยังไม่เปิดนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยจะมีเสียจังหวะเอาได้นะฮะสำหรับน้องวิวใจร้อนนะครับ เป็นนักแข่งที่ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับถ้าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับธีรเมธแซ่อึ้งนะครับ ขวัญใจภูธรเลยทีเดียวนะครับเป็นนักบิดที่ นะฮะมีโอกาสได้มาทำขับขี่ทางฝุ่นตรงนี้เนี่ยต้องทำให้ดีครับจากตำรวจบินครับ โดยสังกัดอยู่ในของบีบอยระยองเอาละครับมายาวแล้วครับมายาวแล้วโอ้โห ลูกโดดลูกนี้เสียบเข้าวงในครับหมายเลขเก้าสิบสามยอมไม่ยอมครับคันเร่งหนักกว่าไหมครับไม่ได้โอ้โหไปเกี่ยวล้อหลังครับ ไม่ยังฮะยังขึ้นไม่ได้ครับชั้นเชิงยังดีสำหรับธีรเมธแซ่อึ้งครับแต่คันเร่งนี่ต้องยกให้นะฮะสำหรับหมายเลขเก้าสิบสามเตโชดมนะครับ คันเร่งและลายครับแล้วก็นั่นไงผมบอกแล้วคันเร่งและลายนี่มาเลยนะสำหรับเตโชดมมีแสงครับ เข้าที่หนึ่งมาตั้งห้าสนามแล้ว ครั้งนี้จะไม่เอาเหรอโอ้ หมูหมูแล้วครับแบบนี้น้องวิวธีรเมธแซ่อึ้งมาที่สองครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มอเตอร์ซังมาที่สามครับหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกครับปิติพิษพวันลำภูเก็ตมาตำแหน่งที่สามครับที่หนึ่งนี่นครสวรรค์นะครับที่สองจันทบุรีที่สามครับนี่เลยฮะ ภูเก็ตนะครับแล้วก็ที่สี่หมายเลขสิบเก้าหรือเปล่าถ้าสิบเก้านี่ชลบุรีเลยนะฮะ อ่าถ้าหมายเลขสิบเก้านี่ชลบุรีดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นภัคพลบูธาขันแก้วหรือเปล่าหมายเลขเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าในตำแหน่งที่สี่กับที่ห้า ผ่านไปแล้วแปดนาทีนะครับเพราะว่าสองจังหวะนี่ทำการขับขี่กันสิบนาทีกับสองรอบของการแข่งขันนะครับ ดูในขณะนี้ครับเอาแล้วครับโมโตซังจะมาพยายามขึ้น น้องวิวนะครับจะพยายามขึ้นน้องวิว ธีรเมธแซ่อึ้งครับ น้องโมโตซังนี่จะเอาตำแหน่งให้ได้ครับเอาแล้วครับสอง สาม สี่ ห้าเลยครับตอนนี้ ตำแหน่งที่สองครับวิวโอ้ยโอ้ยโมโตซังมา ล้มเบาๆเลยมา พับลงไปในร่องเลยนะครับ โอ้โหตำแหน่งหล่นมาเป็นที่ห้าเลยโมโตซังนะครับ เป็นช่วงท้ายๆของรายการเลยนะครับ เป็นช่วงท้ายๆของรุ่นเลยนะฮะ ยาวมาเลยครับหมายเลขเก้าสิบสามครับ เตชะดมมีแสงครับและที่สองหมายเลขหนึ่งแปดเก้าฮะ น้องวิวนะครับที่สามน้องกันนะครับ และที่สี่หมายเลขเจ็ดเจ็ดภัคพลบุญนาขันแก้ว ที่ห้าหมายเลขเก้าแปดและที่หกนะครับโมโตซังนะครับอ้าว เอาแล้วเอาแล้วโมโตซังจะติดหนึ่งในห้าหรือเปล่าแบบนี้ มีภัคพลบุญทาขันแก้วนี่เราลืมมองไปเลยนะอีกคันหนึ่ง โอ้โหมองข้ามไปได้ไงครับที่สองตรงนี้ครับที่สามสิบเก้าครับ อ่าที่สี่เจ็ดเจ็ด ดูกันตรงนี้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลขเก้าสามนะครับ หมายเลขหนึ่งแปดเก้าตำแหน่งที่สองหมายเลขหนึ่งเก้าตำแหน่งที่สามหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดตำแหน่งที่สี่นะครับภัคพลบุญนาขันแก้ว ส่วนตำแหน่งที่ห้าครับ ดูตำแหน่งที่ห้ากันชัดๆอีกทีนะครับหลังหมายเลขเจ็ดเจ็ด โมโตซังมาแซงหมายเลขเก้าหกนะครับ อ่าหมายเลขสิบหกแซงหมายเลขเก้าแปดผมณัฐกรเฉลิมปิยชาตินะครับ โมโตซังยังขึ้นมาก่อกลุ่มในตำแหน่งที่ห้านะครับโอ้โหหลังจากเสียตำแหน่งไปเกือบหมดเลยนะครับ อุตส่าห์มาตำแหน่งดีๆแล้วนะโอ้โหพับลงไปแบบไม่ง่ายฮะเบาๆเลยสำหรับโมโตซังนะครับอ๋อแน่นอนนะครับอ๋อข้อผิดพลาดมันก็ต้องเอาไปแก้ไขในสนามต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ ดูในขณะนี้ต้องบอกว่าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ยาวมาเลยครับ หมายเลขเก้าสิบสามครับเตโชดมมีแสงจากมีแสงคอนสตรักชั่นครับ ผ่านมารอบนี้ยกป้ายแล้วครับ ป้ายจะยกบอกนะฮะอีกสองรอบการแข่งขันครับสำหรับเตโชดมมีแสง นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สองนะครับ กับหมายเลขสิบเก้าน้องกันนะครับ แล้วก็หมายเลขสิบหกมานะครับ ที่สองนะครับตอนนี้ เก้าสิบสามครับ เตชะดมมีแสงครับยาวมานะครับ วันนี้ในเกมการแข่งขันต้องขอบคุณครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรถจักรยานยนต์ฮอนด้าอิเดมิสึ ยางรถจักรยานยนต์พีเรลี่ยางรถจักรยานยนต์บริดสโตนยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี โซ่ อาร์ เค ครับโซ่รถจักรยานยนต์ อาร์ เค เครื่องดื่มสิงห์โชคอัพกัตซี่ครับ ขอบคุณนะครับสนามทอแก้วงามแคนยอน หนำผานิตมนท่าช้างครับ ในสนามถัดไปนะครับก็ จะเป็นสนามกีฬาภาคสี่ขอบคุณในสนามกีฬาภาคสี่ ในสนามต่อไปเราจะประกาศอยู่ในเพจของ FMSCT นะครับและใน ไลน์ ด้วยนะครับเพจ FMSCT Motocross and Road Racing นะครับ และรอบสุดท้ายนะครับมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับอีกไม่กี่เมตรของการแข่งขันแล้วครับ แล้วตอนนี้ครับในจอของเราจับภาพอยู่ที่ผู้นำอยู่นะครับ ในเกมการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.เล็ก นะครับ สำนักงานการกีฬาภาคสี่นะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับในการสนับสนุนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย อีกไม่กี่เมตรแล้วครับยูเทิร์นขึ้นเนินแล้วครับและจะผ่าน finish ตรงนี้สำหรับหมายเลขเก้าสิบสามเตชะดมมีแสงครับมีแสงคอนสตรักชั่นครับและตำแหน่งที่สองครับน้องวิวธีรเมธแซ่อึ้ง ตำแหน่งที่สามครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ ของภัคพลบุญทาขันแก้วรถดำนะครับเป็นตำแหน่งที่สาม ส่วนตำแหน่งที่สี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับ หมายเลขสิบเก้าครับน้องกันนะครับ และตำแหน่งที่ห้าหมายเลขสิบหกครับเข้ามาจนได้นะครับตำแหน่งที่หกก็เป็นหมายเลขเก้าสิบแปดพรหมณัฐกรนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและกลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลและผลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สักครู่เดียวครับ กลับมาที่สนามทอแก้วงามแคนย่อนหนำผานิตตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับกับช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับในรุ่น เจ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีครับได้รับเกียรติจากคุณกัญญารัตน์รอดแย้มจากยางรถจักรยานยนต์พีราลี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลครับเรียนเชิญมอบในตำแหน่งที่ห้าครับเด็กภูเก็ตคนนี้ติด top five เลยนะกิติพิษประวันรำจากคาวาอิเอสทีชาร์เตอร์อิเดมิสึครับผม และตำแหน่งที่สี่ครับณัฐพลค้ำชูครับน้องกันจากสมุนไพรพรหมรังสีชลบุรีครับ ส่วนตำแหน่งที่สามครับวันนี้รถดำมาดีฮะภัคพลบุญทาขันแก้วจาก พี เค อะไรแต่งบีบอย ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกรางวัลมีเดมิสึด้วยนะฮะและวันนี้ทำได้ดีนะสำหรับรองชนะเลิศธีรเมธแซ่อึ้งครับบีบอยระยองจังหวัดจันทบุรีครับ และตรงนี้ก็ยังคุ้นเคยกับตำแหน่งชนะเลิศนะครับสำหรับเตชะดมมีแสงครับ จากมีแสงคอนสตรักชั่นโมโตเรกนครสวรรค์ครับยินดีด้วยกับนักแข่งทุกคนตรงนี้ครับขอบพระคุณคุณกัญญารัตน์รอดแย้มจาก ยางรถจักรยานยนต์พีเบลลี่นะฮะจากบริษัทคอมโมโตจำกัดครับขอบพระคุณครับ